สวัสดีนะทุกคนกำลังขึ้นไปข้างบนไปชม viewpoint ทุกคน กับสามี สามีเดินไปข้างหน้าเลยอ่ะ ก็ไกลใจได้ยังไม่ตึงแต่ว่าเดี๋ยวปักบันไหม
Lot tree, Rotbuche.
อืม
Lot
นะทุกคนนี่สามี
tree.
ใช่ไหม
Huh? โอ้สวัสดีครับ <laughs> เฮ้ยเข้ามาโอ้
ไม่รู้ไกลไกลแค่น้อยนะทุกคนนะ
โอ้
เดี๋ยวไปเล่กันทุกคน นะคะ นี่นะสภาพบรรยากาศดีมาก
อืม
นู่นนะคะ นู่นนะ ไปไปนู่นนะทางนู่นนะคะ โอเคลุยกันเลยจ้ะ โอ้ยไม่ตันได้ขึ้นไปข้างบนที่เหนื่อยแล้ว วันนี้ชิวๆ โอ้ my god โอ้เหนื่อยแล้วทุกคนเดี๋ยวตายเลย นี่ทุกคนทางขึ้น ไม่กันได้ตึงในที่เหนื่อยแล้วทุกคน เออ ทางขึ้นอย่างไกลเลยมา เออ โน่นนะทุกคนนะ สุดยอด ไม่ไม่ตันได้ขึ้นนี่นะคะก็จะมีแบบ แบบนี้นะคะโอเคไปต่อกันทุกคน บรรยากาศดีมากนะคะธรรมชาติล้วนๆ สามีโอ้นู่นค่ะนู่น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 ไปข้างบนนู่นนะคะ โอ้ยขี้จันเนาะเนาะประมาณห้าจันได้ไหมไม่รู้ มันขึ้นไปเลยข้างบนนู่นนะนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะทุกคน นะทุกคนนี่กำลังป่าขึ้นไปข้างบนเดินเรื่อยๆทุกคนนี่นะ ประมาณห้าชั้นหกชั้นได้นะทุกคนนะถ้ากิดเป็นตึกอะ นี่ นี่ถ้ากิดเป็นตึกนู้นนะคะสูงไปขนาดนั้นเลยนะ แต่วิวสวยสวยนะธรรมชาติดี นี่นะทุกคน สวยดีธรรมชาติดีแล้วขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคน เออธรรมชาติดีทุกคน สบายนะ เคยชอบธรรมชาติได้ประมาณเนี้ย ก็สู้ใจได้แต่ก็ตัดแบบ เริ่มเวียนหัวแล้วทุกคน นี่นะทุกคนนะ โอ้ my god นู่น สามีขึ้นไปข้างบนเลย <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนนะทุกคนนะโอ้ไม่ไหวเหรอเวียนหัวนะทุกคนเดี๋ยวเจอข้างบนแต่ป้าขึ้นมาเที่ยวนะคะ อันนี้ตอนนี้อยู่จุดชมชมวิวแล้วนะทุกคน นี่นะ วิว สุดยอดมากเลยสวยมากเลยทุกคน โอ้ย สวยมาก นี่นะรอบๆนะคะตอนนี้ขึ้นมาอยู่ข้างบนสุดเลย แต่ลม มีลมแบบ สุดยอดเลยเหมือนกันลม Do, do you think how many floor baby?
Seven?
Seven, seven? ประมาณเจ็ดจันได้ตามสามีแต่สวยมากทุกคนโอ้ ซ่อมสวยมากซ่อมอันนี้ก็คือระหว่างทางแต่กำลังจะไปอีกทีนึงอะนะคะก็คือท้ายไว้ก่อนนะคะ วันนี้มาเที่ยวป่าเที่ยวนะคะจน ขึ้นมาเลยจุดชมวิวนะคะ ที่อีกจังหวัดหนึ่งค่ะ วันนี้ขับรถข้ามจังหวัดมาเลยทุกคน นี่นะวันหยุด นี่นะคะสวยมากนี่มี ลมพัดเย็นๆสบายสบายนะคะฝากติดตามด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะ นี่นะทุกคนลมแรงมากเลยเห็นไหมเห็นไหมแต่วิวสวยมากเลยทุกคนนะ นี่นะคะทุกคนอยู่ข้างบนนุ่นสามี วิวข้างล่าง นะคะทุกคน ฝากติดตามด้วยนะถ้าชอบคลิปนี้นะคะเดี๋ยวจะไปเที่ยวต่อทุกคน นี่เราว่างทางเดี๋ยวมาเที่ยวนะคะอีกจังหวัดหนึ่งสสตาโซนนะคะก็เรียก นะทุกคนนะฝากติดตามด้วยนะนี่นะคะ วิวสวยมากเลยทุกคนข้างล่างอันนี้ก็คือขึ้นมาจากจุดชมวิวเจ็ดชั้นนะทุกคนนะ นี่นะคะ เจ็ดชั้นนะเอมมา จุดชมวิวเอมมาเออ ฉันคิดถึงเธอ นี่นะโอเคจ้า
Okay.
bye bye นะทุกคนนะชอบคลิปนี้อย่าลืมนะทุกคนนะ <laughs> โอเคขอบคุณนะคะสบายสบายนะคะใครชอบพอลล่าพาเพลินอย่าลืมกดติดตามแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคนนะไปแล้วนะ ให้เลยบรรยากาศสบายสบายแต่เยอรมันนะคะ นี่นะคะไปแล้วนะ ทิ้งท้ายไปวิวสวยๆนะทุกคน โอเค bye bye ค่ะ ลงไปข้างหลังแล้วค่ะเจ็ดชั้นนะคะทุกคน bye bye นี่นะทุกคน เลยเห็นไหมเห็นไหม แต่วิวสวยมากเลยทุกคน ฝากติดตามด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวต่อทุกคน นี่เราว่างทางที่มาเที่ยวนะคะ อีกจังหวัดหนึ่งก็จะจะราโซนนะคะ
Uh, geht's weit runter?
อันนี้ก็คือขึ้นมาจากจุดชมวิว
Oh mein Gott.
คุณนะ นี่นะ จ้ะ เอ็มมา จุดชมวิวเอ็มมาเออฉันคิดถึงเธอ
Okay.
นะโอเคจ้า bye bye นะทุกคนนะชอบคลิปนี้อย่าลืมนะทุกคนนะ
Hm.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ จุดชมวิวทุกคนลมแรงมากเลย ข้างบนนะคะประมาณประมาณเจ็ดชั้นทุกคนโอ้ยลมแรงน่ารักกว่า นะคะ ลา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  ลู
Turn around ein bisschen.
ลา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 ไม่หันเดินไปไหนเลยทุกคนลมแรงมาแต่วิวสวยมาก วิวสวยมากทุกคนเย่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 
Okay. Go down again.
ฮัลโหล บายบายค่ะ แล้วนะทุกคนนะนี่นะจะจะไปกินกาแฟที่นี้นะคะ ถึงแล้วบรรยากาศดีมากเลย สามสิบสององศาทุกคนถึงแล้วจ้า นี่นะ บรรยากาศรอบๆ อืม โอเค กินกาแฟที่นี้นะคะ กับสามีแม่สามีแล้วก็ พ่อสามี โอ้ยสวยมาก บรรยากาศ เลิศ โรยเต็มโรยทุกคน อืม จะมีบังกะโลกันนะทุกคนนี้ เนี่ยจะมีบังกะโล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  นะ โอเค นี่นะคะ โอเคจ้าเดี๋ยวเจอกันจ้า สามีบอกสามี อืม ไปกินกำลังจะไปดื่มกาแฟกันนะคะ นี่นะ สวยมากเลยทุกคน โอเคนะคะแค่นี้ก่อนฝากติดตามด้วยนะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย